อยากจะพูดไปอีกว่าทำไมคนนึงต้องมาอ้ำกันในช่วงกินผักมันผู้พันกันบันพือถึงใส่เด็กอะไรแบบนี้เขาก็มาอ้ำกันทางเพจในช่วงกินผัก
อืมถ้าถามว่าทำไมถึงคนถึงมาอ้ำในช่วงกินผักมันก็ แบ่งข้อแบ่งก่อนเป็นช่วงสักช่วงอายุแล้วกัน
ครับ
สมมติว่าเป็นช่วงเด็ก เด็กส่วนมากก็อยากจะมาเที่ยวเพราะมันมีงานมีอะไรประมาณนี้แล้วก็จะได้มาดูเฮ้ยเขาลงพระอ่าเด็กๆก็จะมาดูเขาลงพระอะไรวันนี้ใส่ชุดใส่ต้ออะไรเนี้ยนาทีเห็นกัน ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงวัยรุ่น ก็น่าจะมาดูเรื่องพิธีกรรม มาดูเขาเชียร์พระ มาดูเขาแห่พระอ่าหรือว่าพระแสดงอภินิหารอ่า ถ้าในช่วงของวัยทำงาน ก็ส่วนมากจะมาหาพระมาขอพร มาให้พระช่วยดูให้เรื่องหน้าที่การงานถ้าจะไปทำธุรกิจนี้ทำงานนี้จะดีไหมจะหลงไหม ถ้าไปช่วงคนมีอายุขึ้นไปสักนิดนึง ก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องหน้าที่การงานเหมือนกันแต่จะเป็นพวกเขาเรียกอะไรมี มีหน้าที่การงานที่ว่าใหญ่แล้วอะมีธุรกิจมีอะไรแบบนี้ แล้วก็เรื่องของสุขภาพในที่ผ่านมา ตั้งแต่ที่เขาเล่าต่อกันมา ก็คือเวลาเจ็บไข้ไม่สบายที่บ้านเหมือนกับอยู่ๆมีคนเจ็บป่วยโดยไม่มีสาเหตุไปห้าหม้อหม้อล่วงแล้วก็รักษาไม่ให้ หมอบอกไม่เป็นอะไร ให้ยามากินตามอาการก็ไม่ให้ มาถามพระ บางครั้งพระก็บอกว่าเอาที่บ้านติดเรื่องนี้นะ เออเช่น เอาคุณไปท่อมคูน้ำคุณไปท่อมบ่อ หรือว่าไปทำอะไรแบบนี้ก็มีไล่ไล่ไล่ย่างนะครับอันนี้คือยกตัวอย่างสตินี้ก็เลยทำให้ตัวเองเจ็บป่วย พระก็จะบอกว่าให้ไปแก้แบบไหนเอาไอ้นี่ไปตั้งไว้ไอ้นี่ไปทำอะไรแบบนี้ ก็พอทำเสร็จก็ให้เป็นปกติอ่าไอ้นี่ก็คือคนโบราณที่เขาเล่าต่อกันมา และก็ยังมีอยู่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีในเรื่องแบบนี้ครับไอ้นี่ก็คือมันเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลแล้วก็เรารู้ว่าเมื่อกับพอเราเข้ามาอ้ำปุ๊บเรามาช่วยพระอะไรที่เราทำได้เราก็ทำ ช่วยทำให้ที่อ้ำ มันก็จะส่งผลให้เราในความคิดของเราอะนะเมื่อเรามาช่วยพระเราก็คิดว่าเออถ้าเรามีปัญหาเรามาขอพระพระก็น่าจะต้องช่วยเราแหละอืมอะไรอย่างนี้ก็คือเป็นความเชื่อ หลายๆอย่างเหมือนกัน ในช่วง เทศกาลถือศีลกินผักนะครับของกัวปาก็คือจะเริ่มวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบเก้าของเราจะนับวัดขึ้นเศร้าด้วยอันนี้ก็เชิญชวนนะครับประชาชนทั่วไปสามารถมาร่วมพิธีได้นะครับ